เวทีมาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้กรุงเทพมหานครจัดเต็มนะครับ เข้าสู่ช่วงเขาดาวครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นเวทีครับ เตรียมเขาดาวครับ เตรียมเขาดาวสู้ปี 2026 2569 ครับ อยู่ที่ ด้านหน้าห้างเอ็มคอเทียนะครับ ด้านนี้ก็เป็นห้างเอ็มคอเทียครับ เวทีมาแล้วครับ นี่ โอ้โห ปีนี้ม่วนจอยอย่างแน่นอนเมืองไทยครับ ตั้งแต่เหนือจดใต้ครับ ปีนี้จัดเต็มเขาดาวครับ ก็ขอ Happy New Year ล่วงหน้านะครับ ขอ Happy New Year ล่วงหน้านะครับทุกคน นี่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นลงมาจาก BTS แล้วก็มาเที่ยวย่านพร้อมพงษ์นะครับ นี่ครับ เป็นฝรั่งคนจีนญี่ปุ่นเกาหลีครับ ย่านนี้ส่วนมากก็เป็นคนจีนเกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้คนมาเที่ยวเมืองไทยก็ 32 ล้านกว่าคนเรียบร้อยตอนนี้นะครับ มาแบบเต็มคาราเบลนะครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC สุบอนเด้อเดี๋ยววันนี้จะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมมาอัปเดตเนาะ ก่อนวันเขาดาวครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสครับนี่เป็นต้นคริสต์มาสนะครับ แต่ถ้าค่ำมาก็จะเปิดไฟนะครับ ช่วงค่ำๆก็จะเปิดไฟ ห้างเอ็มคอเทียครับ นี่เป็นอุโมงค์ครับ เป็นอุโมงค์แต่มีเสียงเพลงนิดหน่อย <laughs> มีเสียงเพลงนิดหน่อย นี่ครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวต่อไปจะขอพาเดินเที่ยวชมเนาะ จะเดินบนสกายวอล์กนี่ครับ คนถ่ายคลิปก็เครียดครับ ไม่รู้ว่าจะไปจุดไหนครับเขาดาวปีนี้ครับ เขาดาวในวันที่ 31 นะครับ เครียดจริง ๆ ที่ไอคอนสยามมาร์คตวนก็มาครับ บอดี้สแลมก็ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ไอคอนสยามครับ ด้านนี้เป็นห้างเอ็มโพเรียมครับ ห้างเอ็มโพเรียมห้างหรูห้างดังครับ ออกมาจาก BTS พร้อมพงษ์ก็เจอเลยครับ เมืองไทยครับเดินทางง่ายครับ นี่เป็นสาวจีนเป็นสาวหมวยครับ ไปเดี๋ยวต่อไปจะขอพาเดินเนาะเดินจากตรงนี้ไปพูดครับไปทางเอ็มสเฟียร์นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ พาทุกคนมา ดูบรรยากาศ ก่อนวันเข้าดาวเนาะ ไป เราเดินไปดีกว่าครับ ก็จะไม่ขอพูดมากนะครับ จะพูดพอสมมาพาควร <laughs> ลิ้นพัน จะพูดพอสมควรสมมาพาควรเนาะ นี่ทุกคนนี่วันเขาดาวอยู่ที่ เอ็มสเฟียร์นะครับที่เอ็มโพเรียมนะครับ ในวันที่31ธันวาคมนะครับนี่ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย เพอร์เซสเนาะเพอร์เซสแล้วก็มี พี่เจครับแล้วก็ ทีแมนดาว ดีเจพียู แอนโทนีเหวยครับนี่ครับแล้วอันนี้อ่านว่าอะไรอันนี้อ่านว่าอะไร <laughs> นี่ครับ ก็ขอเชิญทุกคนนะครับมาเที่ยวเนาะมาเขาดาวอยู่ที่หน้าห้างเอ็มคอเทียครับก็เริ่มงานเนาะเริ่มงานตั้งแต่วันที่ อ๋อก็วันเข้าดาวก็วันที่31ครับ ธันวาคมนะครับนี่ครับ ไปวันนี้เฮาย่างเที่ยวย่างส้มครับ นี่ตรงหน้าก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับ เป็นสกายวอล์กต้นไม้ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ สมกับเป็นเมืองที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลกเนาะ ในปี 2568 2025 นี่ครับ กรุงเทพมหานครครับ แซงทุกมหานครครับ เป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ปาไปแล้ว32 ล้านกว่าคนตอนนี้ ด้านล่างก็เป็นทางเท้าสร้างใหม่ปลูกต้นไม้ครับสวยสวย สวยงามนะครับทุกคนน่ามาเดินเที่ยวเดินชมนะครับ นี่ครับ ยางเต็มบนสกายวอล์กเดินเต็มครับ ก็จะขอพูดภาษาถิ่นให้น้อยลงเด้อเพราะว่า AI YouTube จะแปลไม่ถูก AI YouTube จะพิมพ์ไทยไม่ถูกเนาะ <laughs> ตอนนี้ทาง YouTube ก็จะมีตัวหนังสือวิ่ง ใต้คลิปนะครับเป็นภาษาไทยครับถ้าต่างชาติชมก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนาะถ้าพูดภาษาผู้ไทยเนาะเดี๋ยวจะ ทำซับไม่ถูกนะครับเดี๋ยว AI ทำซับไม่ถูกเนาะ <laughs> ก็จะพูดแทรกเนาะพูดปนกันนิดหน่อยระหว่าง ภาษาไทยกลางกับ ภาษาถิ่นนะครับ ไม่ทราบว่าพี่น้อง FC ได้เข้าไปชม คลิปที่บ่าวนัดไปเที่ยวมหาสารคามหรือเปล่าเนาะไปเที่ยวงานออนซอนกองยาวชาววาปีประจำปี 2568 นะครับก็ลงคลิปไป 19 คลิปครับบางคลิปก็ หลายหมื่นวิวครับบางคลิปก็หลักร้อยนะครับก็ต้องขอ เชิญชวนเนาะทุกคนครับ เข้าไปชมคลิปให้หน่อย นี่มุมนี้ก็สวยงามครับทุกคน นี่ครับ ด้านล่างเป็นทางเท้าสวยๆนะครับโอ้โหนี่ครับ ตรงหน้าก็สวนเบญจสิริ เป็นทางเท้าที่สวยงามมากนะครับทุกคน ไม่มีสายไฟไม่มีสายสื่อสารนะครับ น่ามาเดินเที่ยวเดินชมนะครับ นี่เป็นสาวญี่ปุ่นครับต้องนำมือถือขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ
กลับบ้านเลยแต่วันนี้ไม่เจอก็ได้
ถ้าใครเป็นแฟนมาร์คตวนก็ขอเชิญนะครับวันที่ 31 ธันวาคมมาร์คตวนจะมาเขาดาวที่ไอคอนสยามนะครับ ก็ต้องขอเชิญแฟนมาร์คตวนครับ แต่คนถ่ายคลิปเนาะ คนถ่ายคลิปก็คงไม่ไปครับเพราะว่าต้องไปหลายที่นะครับ จะไปแต่เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็จะมาอยู่แถว สยามพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เพราะว่าไปมาง่ายเนาะ ถ้าเข้าไปที่ไอคอนสยามแล้วคงออกมายากครับ คนก็จะแห่ไปหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ความยาวของสกายวอล์กนี่ก็ราวๆ300 เมตรนะครับนี่ครับพี่น้องยางเต็มครับป๊าดนี่ครับ นี่ตรงหน้าของทุกคนนี่เดินเต็มครับ โอ้โหนี่ครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงเขาดาว ในช่วงเขาดาวปลายปีครับ ปีนี้ก็น่าจะ ราวๆ33 ล้านคนเนาะ ยอดสะสมนะครับ ยอดสะสม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นี่ ด้านนี้ก็เขียวเขียว ด้านนี้ก็น่ามาถ่ายรูปครับทุกคนนะครับเขียวจริงๆครับ โอ้โหนี่ครับ ไปเราเข้าไปนี่เอ็มสเฟียร์นะครับห้างเอ็มสเฟียร์นะครับทุกคนไป เราเข้าไปด้านในกัน นี่ตกแต่ง ตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับทุกคนตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปครับ เข้าไปก็จะเป็นตัวห้างครับด้านนี้ก็เป็นทางลงเรามาด้านนี้เนาะ ก็ไม่ขอเข้าไปในห้างครับ ไปเรามาชม ทางเท้ากันดีกว่า คลิปนี้ก็ถ่ายทำแบบ 4K นะครับคลิปนี้ นี่เป็นทางเท้านะครับ เป็นทางเท้าสวยจริงๆนี่ครับทุกคน ตรงไปปูนก็จะไปอโศกนะครับ โอ้ ด้านในก็มีงานครับนี่ มีงาน Winter Wonder Square ครับ ห้างเอ็มสเฟียร์ นี่คุณพี่ก็มาเก็บกวาดครับ สุดยอดจริงๆขอชื่นชมนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะชอบเดินครับ ยางจากพร้อมพงษ์ไปอโศกยางจากอโศกมาพร้อมพงษ์ครับ บางคนก็เดินมาจากนานานะครับนานาอโศกพร้อมพงษ์ครับ วันนี้อากาศดีเนาะวันนี้ ไม่ร้อน เขาดาวปีนี้หนาวอย่างแน่นอนนะครับ นี่ตรงไปครับ ตรงไปจะไปทางอโศก เราไม่ไป ปะ เรากลับคืนดีกว่านะครับทุกคน เดินกลับคืนไปทางห้างเอ็มโพเรียม วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาดู บรรยากาศเนาะก่อนเขาดาว วันถ่ายคลิปนี้ก็คือวันที่ 27 นะครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม 2568 แต่คลิปนี้ก็ขอลงวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็น่าจะตัดต่อไม่ทันนะครับวันนี้ ถ้าเจอกันก็สามารถทักทายกันได้เด้อถ้าเจอกันในวันเขาดาว ก็ มาทักทาย มาขอถ่ายรูปได้เลยนะครับ จะอยู่แถว เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแถว ราชประสงค์เป็นหลักนะครับ สยามพารากอน MBK นะครับ เซ็นทรัลพาร์คนะครับ แต่ช่วงเช้าก็ว่าจะไปแถววัดโพ วัดอรุณช่วงเช้าๆแต่ช่วงค่ำก็จะมาที่แถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ถ่ายทำแบบ 4K จะเป็นอย่างไรเนาะ ก็ขอฝาก FC เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะครับถ่ายทำแบบ 4K เป็นอย่างไร นี่ครับ นักท่องเที่ยวเดินเต็มครับ จบจากเขาดาวก็เข้าสู่วันเด็กเนาะ เสาร์ที่2ของเดือนมกราก็จะเป็นวันเด็กครับ ปีนี้ คำขวัญวันเด็ก จำไม่ได้เนาะก็มีอยู่2ประโยคเนาะ มีอยู่2ประโยคนะครับ นี่ครับทุกคนเป็นทางเท้าสวยๆครับ ตอนนี้ทางเท้าของเมืองไทย สวยงาม เหมือนญี่ปุ่นสิงคโปร์นะครับ ตรงนี้ถ้าค่ำมาก็จะเปิดไฟครับตรงนี้ ถ้าค่ำมาก็จะเปิดไฟก็จะสวยงามครับ นี่ครับทุกคนเห็นบอ สวยงามจริงๆนะครับทางเท้าของ กรุงเทพมหานครนะครับ ปีนี้กรุงเทพก็คว้ารางวัลทุกอย่างเนาะ ปีนี้นะครับ เมืองที่น่าอยู่ที่สุดก็กรุงเทพมหานคร เมืองที่ คนเจนแซด
ผมก็ต้องมาแบบ
ยกให้เนาะ ยกให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ของคนเจนแซดก็กรุงเทพมหานคร นักท่องเที่ยวมาเยือนมากก็กรุงเทพมหานครครับ อะไรอะไรก็กรุงเทพมหานครครับ ประเทศสวยงามที่สุดก็คือไทยแลนด์ครับ วัดวาอารามกันหลาย
อาร์เซนอล
Yes โอเค ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ ขึ้นมาแล้วก็ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ โอเคเนาะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ พาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศ ก่อนเขาดาวเนาะ เดี๋ยววันเขาดาว จะพามาชมใหม่นะครับ วันเขาดาวก็ต้อง เตรียมแบตเนาะเตรียมแบต เตรียมมือถือเตรียมเน็ตนะครับ ต้องไปซื้อโปรแบบ เต็ม speed เนาะเอาไว้โหลดคลิปนะครับ ส่วนมากก็เป็นคนญี่ปุ่นคนจีนเกาหลีครับย่านพร้อมพงษ์นะครับ ฝรั่งก็จะไม่ค่อยมีฝรั่งก็จะไปอยู่แถวอโศกนะครับ นี่ BTS พร้อมพงษ์นะครับ โอเคเนาะ เดินไปเดินมาก็ได้เหงื่อ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ขอตัว กลับห้องนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย ขอตัวซื้อตั๋วก่อนนะครับ BTS พร้อมพงษ์ ลมเย็นจริงๆลมเย็นจริงๆลมจะเข้าใหม่หรือเปล่าเนาะ